Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งงัวอีกคือเก่าครับผมยามแลงครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับผม
ครับครับผมไปตั้งครับบ้านน้อยครับ
ครับผม
บ้านน้อยโรงเรียนเชียร์คัน
โอ้ครับผม โอ้งัวงามนะครับเนาะ
โอ้แบบพ่อเรียนรับเพื่อนครับ
ครับ
พ่อเรียนรับเพื่อน้
โอ เลี้ยงมาจากปีแล้วครับผม
โอ้ปีสี่หกครับ
โอ้ปีสี่หก
บ่ได้ซื้อครับซื้อมันหาร้อยครับ
ที่แรกมันเป็นยังไงครับตอนซื้อมาซื้อซื้อตัวน้อยๆวะแม่นบ่
ครับตัวน้อยพอปันพอน้องครับตัวเรือทั้งรถแล้วครับ
อ
ซื้อืมาหาร้อย
ม แม่กับบ่มีได้ยินข่าว
ครับผมไม่แม่
เอามากินนมกระป๋องเนาะ
ครับ
เออคักหลาย
ครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางในอีกนะครับผม
เดี๋ยวขึ้นดู เดี๋ยว
เบเบ้นี่ เห็นผลแล้วดิครับ
เป็นผลแล้วลูกมันครับหลายตัวแล้วครับ
ได้ได้จากตัวแล้วครับผมเบเบ้เนี่ยได้ลูกเขาจากตัวแล้ว
ไปสองตัว สองตัวครับบ้านคุ้ง
โอ้นี่นะครับเบเบ้นี่
หลายตัวครับ ไม่ไม่ใช่ธรรมดาครับ
อ้วนจุดเลยนะครับเนี่ย
ถ้าตัวใหญ่ถ้าสี่ปีเบิ่งบ่ได้ครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
ครับสี่ปีเบิ่งบ่ได้
โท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 โอ
หูครับบ่ต้องสนเขายากครับหูครับ
้ นี่ครับ จากปีแล้วเนาะครับเนี่ยเบเบ้เนี่ย
สองปีสองปีสี่เดือนประมาณนี้ครับ
สองปีสี่ฟ้าตัวบักใหญ่
เนี่ย ถ้าสี่ปีสิโอ้
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
มันคอกเตี้ยนครับผมกินยาก
รอบรอบหน้าเนาะครับเนาะรอบหน้าเจ้าของช่องก็สิเอามาทับครับ
ครับครับ มาครับมาครับครับบอกกันไปดีครับโป้ไว้ว่าราคาเราจะให้บ่ให้บ่เป็นยังครับ
ครับผม เบาเว้ยพูดนะครับเบิ่งด้วย
สนับสนุนโดย
เออ
โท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 
ครับไปหลายตัวแล้วครับ
ครับนี่คุณพ่อตั้งนะครับผมเนี่ย
ครับเราจะคนที่ให้บ่ให้บ่ได้ว่า
ซื้อเดียวกันกับเจ้าเจ้าของกันช่องละครับผม
เออคือครับ นี่ก็ทับแล้วครับน่ะ
นี่ก็ทับแล้วเอ
Okay.
ลูกออกเดือนกว่าทับแล้วครับ
าตัวนี้ให้ขนาดนี้ครับเนี่ย
ทำทาซื้อครับทำทาซื้อใบครับไปครับ
เอากับกับลูกเขากับยุหันบ่แม่นบ่ครับ
ทำทาซื้อ เดี๋ยวตัวน้อยเดี๋ยวลูกมันทับแล้วครับเนี่ย
อืม
ผมจะไปเบี้ยก่อนผมไม่ให้ครับ
ได้ได้จากเดือนครับเนี่ยทับเนี่ยลูกได้จากเดือนแล้วเขาทับเนี่ย
เดือนครึ่ง
เขาเป็นสัตว์อ่ะอ๋อเป็นไว้เนาะ
ครับ พอแม่พอจอย เรามิดพอพันพร้อม
อืมเป็นไว้นะครับพี่น้องนี่นี่นี่โอ้งามงามงาม
อะไรครับแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ ผมได้ยินข่าวว่าเพื่อนมาให้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ให้เจ็ดหมื่นครับ
ให้เจ็ดหมื่นเตี๋ย
ครับ
เจ้า เจ้าของคอกนี่อยากได้เท่าไหร่ครับ
ผมพอได้ว่าครับเท่าไหร่ครับ ผมพอได้ว่า
บ่บ่ทันได้ว่าเนาะโอ
เออเขาเลี้ยงเขาเอาไปเลี้ยงบ่แพ้ครับเขาเอาไปเลี้ยง
้ โอ้ครับผม
เนี่ยครับต้นต่อตัวละห้าร้อยครับ
ใช่ครับ
อันดำคอยแปรนะ ซื้อมาห้าร้อยครับ ลูกเอาตัวผู้โสดเปลี่ยนตัวนั้นครับตัวงามนะครับ
ครับผม
นั่นตัวละห้าพันหาหาหมื่นตัวกัน
อืมครับผม
ดำดำมันไม่ลูกมันนั่นครับดำนะ ให้ปีละตัว
ครับ งามงามพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งตัวนี้โอ้ยตัวนี้ให้งามครับนี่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 
มันห่วงลูกมัน ผมมาไก่ของ ตัวน้อยๆเปลี่ยนกลัว
อ
ทับแล้วครับแต่ทับแล้ว
ืม ครับแล้ว
พอมีพอพันเนี่ย
โอ้เป็นเป็นไว้เนาะครับเนาะเป็นสัตว์ไว้
พอพัน ครับพอพันหูครับก็ไปเลยครับบ่ต้องสนเขาใหญ่ครับ
นี่เบเบ้ครับผมเบเบ้
หอยแสนนึงแล้วครับ
โอ้ครับ
หอยแสนนึงแล้วครับ
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวผมสิเอามานั่นนำ
ให้แสนนึงมากล้าขายครับที่โตนครับมันหู้มันหู้
นี่ครับงามครับงาม
หางลามครับสังเกตเบื้องหางมันสีลาม
โอ้หางลากดินครับผมพ่อ
ข้างหัวหางเขินมันจะให้ถ้าเป็นหัวสัตว์อ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันหัวหางมันลากดินมันมาให้
ครับ
เอาตัวแม่มาทับเราก็ไป
อืม
เรื่องใหญ่ไม่ต้องห่วงครับกินอาหารใหญ่ไปเลยครับอิ่ม
<laughs>
<laughs> เบิ่งทองเพียงหมดละ
ครับ เออ
กินจะนอนไปไปสนุกหน่อยตัวนี้อิ่มหลาย ทั้งหญ้าหวานทั้งหญ้าได้เปียทั้งหญ้าตะบปีครับเพิ่งละเมื่อเลย
อ้วนนะครับตัวใหญ่โอ้พวก ใหญ่กว่า ท้องแดงมาผมว่า
ใหญ่กว่าอยู่มันมันเท่าไหร่ว่าสี่ปีอยู่เด้
ครับ
อันนี้เขาสองปีครึ่งเนาะเขาครึ่งดีแล้ว
อื ม
แม่เขาไง นี่แม่เขาไง
หางลากดินเลยนะครับผมพี่น้อง
มันจะมาให้ครับหางอะไรทำทำทำดำสู้ลูกดีครับ ทำมันดำสู้ลูกดีดีด้วย มาให้ครับลูกครับมาให้เป็นยังครับ
เบเบ้เบเบ้
เอาเกาเกาน้อยแล้วมากหลาย มาให้หรอก ตา ตาคือกินลาย มึงที่ว่าเตรียมเพิ่มเตรียมให้เลยนะ ก็หนาว่างามหนกหนาคือพอ
ครับ
พี่โชคบ้านเราก็เหลี่ยมปัน พี่โชคพ่อพี่ว่า คนตัวน้อยนี่มันคักไปน่ะมันงามเนี่ย หูพ่อกระเทินน่ะ
ครับ
งามเนี่ยหนา
เออเจ้าของ เจ้าของวัวเพิ่นก็เสียงหล่อๆนะครับ
เอามาครับมาครับครับบ่ได้ว่าราคาหรอกครับเราจะให้บ่ให้บ่เป็นครับ
ครับผม ยามแลงนี่เพิ่นไลฟ์สดตลอดนะครับอยู่ใน Facebook โอ้ผมก็ติดตามตลอดนะครับ
เห็นไปตลอดผมมีแล้วเห็น
ครับผม
หาผู้บ่มักก็มีครับหาคนก็ได้
นี่นะครับถ้าใครสนใจนะครับผม
เออ
ก็เอามาทับได้นะครับผม
หูไปได้ครับ
<laughs> ทับฟรีมาสั่นครับเนี่ยทดสอบได้ทดลองได้ครับผม
ลูกกระดาษตัวแล้วครับลูกคนนะครับ
ครับ
เขาเป็นท่านเต็มไปแล้ว
ตัวแม่ตัวนี้ก็งามเนาะ นี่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 บาบามันบ่ครับเนี่ย
บ้านผสมบาซินครับผมผสม
บามันผสมบาซิน
ฟอนฟอนบามันแมนบาซิน นั่นแม่ที่หูยาวฟอนหูสั่นเลยออกมากระเทือน
ครับผม อ๋อนั่นนั่นตัวตัวนั้นบาซินนั่นแม่นบ่
ครับบาซินกระเทือนกันอะไร
พาไปเบิ้งนะครับผมพาไปเบิ้งตัวนั้น
โห
ตัวใดที่ที่ผมมารอบนั้นแล้วมันหายๆน่ะพอ
ตัวนี้ลง
ตัวนี้แล้วเนาะ
ห่วงลูกมัน
มันหายนะครับมันแลนใส่นะครับตัวนั้นตัวเขายาวๆนะครับ
มันฮือฮือใส่
นี่ครับแพงกว่ามูครับ
ใช่ใช่ตัวนั้นน่ะ
นี่แพง
นี่ตัวนี้แพงกว่าหมู่ว่าซั่นครับเนี่ย
แสนสองตัว
อืมตัวนี้มันอยู่บ่ครับเนี่ย
ใกล้จะออกแล้วครับแปดเดือนแล้วเก้าเดือนแล้ว
แปดเดือนแล้วทับทับของพ่อตัวใด
ครับ
เอ๊ะเรียกขี้
ครับนี่แหละครับนี่แหละครับ
เบเบ้นี่ดีครับโอ้
เออ มันเป็นเท้าบุครับมันออกมาฟัง
ครับ
จะได้หูยาวอยู่ครับหูยาวอยู่ครับมัน มันเห็ดขอก
โอ้บุญเหรอครับเบิ่งหางเพิ่นดูพุ่น
อากกินครับหาง
หางลากดินพุ่นน่ะ
อันนี้มันต้องสนเขาครับ มางามครับมันสนเขามา
ครับ
ไม่ได้มาเอามาออก
ตามตัวนั้นที่ช่วยกันดีเนาะ
มันจะนอนใกล้ตัวด้วยครับมัน
นั่นตัวดำตัวดำๆนี่ก็งามนะครับเนี่ย
สองปีแล้ว
อ้วนสุดตัวครับงัวเพิ่น
สองปีมันปอกกินหญ้าจืดเนี่ย
บ่ให้จับเตะ
เดี๋ยวครับ
ใช่
เออ
ต่างกินห่วงหญ้ายังไงเกาเกาได้เดี๋ยวเกาเขาไม่ไปยังเขาอ่ะ
ฮะ เออ <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มันให้ขนาดหญิงหมามันยังฮือฮือใส่เลย
เออ
ต่างกินบ่ย่านขายมัน ย่านขายมัน
อืมเดี๋ยวเจ้าของจับเราไป
<laughs>
โอ้ยบอกที่แรกกินหญ้าอยู่ดี
โอ้งามงามครับมึงพี่น้อง
อิ่มแล้วล่ะ
อันนี้งามนะครับ ใหญ่งามสูงโอ้ตัวนี้ตัวนี้สูงประมาณจะ
เราหกห้า
นี่นะครับนี่ ร้อยหกสิบห้าเลยเต็สูงบาซิน
ลงเพชรไปก็เท่าไหร่แสนสอง
ครับ
ก็สองแสนห้า
อืม
น้ำนี่หอยหยอกกันน้ำเนี่ย น้ำนี่ห้องหยอกกันเบไปเร็วเบไปเร็วมาพี่ มาพี่เร็ว มาพี่มา
งามงามครับงามตัวนั้นเบเบ้นะผมว่า
ผมมองลุ่มเลยมึงเนี่ย
ครับ
หัวมันหัวกันสองปีกว่าๆ ว่าสี่ปีเบิ่งมาได้แล้ว
เอิ้นลูกแล้ว
แง่มันไง แง่เขาไง ฮะ นี่ว่าตัวได้
โอ้ย
อ่าห้องเอิ้นลูกแล้ว
มองหาลูกกินนม
ลูกมันตัวใด
เฮ้ยน้อยเดี๋ยว
ตัวตัวน้อยๆนั่นเดียว
เออ อันนี้ห่วงลูกเนี่ย
มันหาว
ผมไม่จอยว่ามันอ่อนข่อยผมไม่จอย
ครับ
อันไหนมันอ่อนดำๆนะท้องอีกแล้วน่ะที่หายเดือนอีกแล้วน่ะ
โอ้ครับ
อันนี้เขาหยอกกันน้ำน่ะ
เดี๋ยวมาแล้ว
มากินนมล่ะมากินนมเร็วกินนมเร็ว
โอ้ ให้โพด
ห่วงลูกมันนั่นเอาลูกมัน
เบิ่งครับพี่น้อง
น้ำเชื่อแดงกาฬสินธุ์แล้วเนี่ย
งามงาม
น้ำเชื่อแดงกาฬสินธุ์
ครับ
มาเร็ว
มาละมามาเร็วกินนมเร็วกินนมเร็ว เออมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ในเดือนกว่าทับเลยนะครับผม
หยอกกันแล้ว ถึงให้แขกกล้าใกล้
ให้ด้วยนะครับให้ให้
กล้าใกล้หรอก ให้แขกมาหยัดขายมัน มามากินนมลูก
ค่อนข้างใหญ่แล้วครับผม
ข้างเดียวออกอยู่ดำๆเมื่อไหร่น้ำดอก
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อครับผม สวัสดีครับ